ค่ะการเพิ่มเพื่อนกับทางบริษัทในที่นี้คือต้องการเชื่อมต่อ Line ของเรากับ line notify ของบริษัทนะคะ จะมีข้อดีก็คือ เมื่อลูกค้าสั่งซื้ออะไรสำเร็จ จะมี LINE แจ้งมาที่ LINE ของเราเลยนะคะ วิธีการเชื่อมต่อก็คือ ให้มาที่หน้า Home ของ LINE เรานะคะ หน้า Home คือดูมุมซ้ายล่างนะคะ จะเขียนว่าหน้า Home เห็นตัวหมีสีน้ำตาลใช่ไหมคะด้านล่างเขียนว่า Home นะคะและพอมาหน้านี้แล้ว ให้กดเครื่องหมายบวกเพิ่มเพื่อนที่มุมขวาบนเห็นนะคะ เครื่องหมายบวกนะคะ มุมขวาบนกดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปแล้วให้กดตรงปุ่ม Search บรรทัดที่ 2 บรรทัดแรกคำว่า add friend นะคะ บรรทัดที่ 2 ขวาสุดคำว่า search นะคะกดเข้าไปค่ะ ตรง ID นะคะ เราใส่คำว่า at ในช่องว่างที่เราจะพิมพ์นะคะ at line notify พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ เขียนติดกัน at เครื่องหมาย at sign นะคะ line L I N E notify N O T I F Y เขียนติดกันทั้งหมด แล้วก็กดปุ่มแว่นขยายที่ด้านหลังสุดขวามือเห็นไหมคะคำว่า line notify ที่เราพิมพ์เข้าไป มองมาด้านขวาสุดจะเห็นเครื่องหมายแว่นขยายอยู่ให้กดไปค่ะ นี่ค่ะ line notify เข้ามาแล้วก็กดไปที่คำว่าแชทอันนี้คือครูพิงค์เพิ่มเพื่อนแล้วไปที่แชทเนี่ยค่ะ โอ้จะแต่แจ้งเตือนเลยไม่ว่าจะเป็นคลาสเรียน มีใครสมัครเป็นตัวแทนกับเรา หรือใครสั่งซื้อสินค้าอะไร ในระบบมือถือเราในคนที่เป็นตัวแทนเรานะคะ จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ